ดูเหมือนในป่านั้นมีคนนะ ไป เยอะ เยอะ ไปดูทางโน้น
อืม ไหนนะ
เอ๊ะหนีไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย
แวบแวบนะ
หายไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่น่าเชื่อเลยนะ
อืม ฮะ
ดูทางโน้นดีกว่า ฮะ
ตรงไหนนำไป
เฮ้ ทางโน้น ดูทางโน้น
เออเอออุ้ย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย ฮะ
นกเขาแมวร้องเป็นลางร้ายรีบไปกันเถอะ
ไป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 
ไปเร็วเร็วไปเย่
จ้า จ้า
เย่
ท่านคืออีมาคนข้างพระวรกายของฮองเฮาใช่ไหม แม่นางอีมาไม่ต้องตกใจข้าได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้ให้เดินทางมาคุ้มครององค์หญิงสาม
องค์หญิงสามมีทางรอดแล้วเพคะ
อยู่ที่นี่นานไม่ได้เราต้องรีบเดินทางต่อ
เออ เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ท่านส่งข้าแค่นี้ก็พอ
มา ลงมาสิ นี่เป็นทางลัดจะขึ้นสู่ดอย
ท่านแม่ทัพเหรอ ท่านแต่งตัวแบบนี้เป็นที่สะดุดตาของคนดอย ที่นี่ใกล้บ้านสกุลอี้แล้วฟ้าก็จะสางแล้ว ข้าคุ้นหน้ากับคนที่นี่ท่านวางใจเถอะ
งั้นขอให้ท่านถนอมกายด้วย ช่วยดูแลองค์หญิงสามให้ดีด้วยเถอะ
ได้ค่ะ ใช้ผ้านี่หุ้มเด็กปลอม ท่านแม่ทัพเรื่องเอาทารกโยนทะเลต้องไหว้วานท่านละ ขอให้ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนฟ้าสาง
แม่นาง วางใจเถอะ แล้วค่อยพบกัน
ท่านแม่ทัพขอบคุณมาก
ถนอมสุขภาพด้วยนะ เยอะ เยอะ จ้า จ้า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังให้ดี ข้าองครักษ์หลอปิง รับราชโองการจากฮ่องเต้ให้นำทารกในวังที่เป็นปีศาจโยนลงทะเล ทำลายสิ่งเลวร้ายใครก็ห้ามให้การช่วยเหลือมิฉะนั้นจะถูกประหาร อืม อือหือ เอ๊ะ นี่นี่เออนี่นี่นี่โอ้นี่เด็กๆแล้วแม่หนูจะเป็นอะไรไปเนี่ยเออไอ้ยาโถ่เอ้ยนี่นี่เข้าบ้านก่อนไปไปรีบเข้าบ้าน มามามา มาค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เข้าไปครับ นี่ดื่มท่า อืม อ่าเป็นไงบ้างฮะ อ่าเขายังช่วยแล้วใช่ไหม อืมอ่าพักผ่อนก่อนนะ อ่า
ลูกล่ะ
ฮะ
ลูกของข้า
อ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลูก
อืม เออ เอ๊ะ แล้วเด็กคนนี้เราไม่หนู ที่เจ้าเอามาด้วยนะลูกใครอ่ะ เป็นลูกใครกันนะ
ท่านไปปิดประตูก่อน
อ๋อได้ เออ อืม อืม เจ้ารีบบอกมาสิเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ท่านพูดเบาๆหน่อยสิ
อ๋อ ฮะ
ข้าจะค่อยๆเล่าให้ท่านฟัง
ได้ อืม เชิญ อืม
คือข้ามองไปจากชายหาด
เหรอ
เห็นแต่คนใส่ชุดสีเงินสีทองสง่างามจริงๆเลยถือกระบือแสงสะท้อนวูบวาบชูทารกขึ้นแหละ
เหรอ
แล้วก็ตอนนั้นเสียงทารกร้องไห้อู้แวอู้แว
ฮะ
อ๋อเหรอ
ดังลั่นไปหมดเลยขาตะพูกก็ถีบวุ่นวายปะ
เหรอ
โอ
โถเอ้ย้เห็นแล้วน่าเวทนาจริงๆเลยนะ
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
เออไม่ได้โม้หรอกนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าพูดจริงๆ
พูดจริงนะเนี่ย
ข้าได้ยินนะเด็กคนนั้นน่ะร้องเหมือนกับวิงวอน
เหรอ
ร้องจนหน้าตาแดงก่ำอย่าให้พูดว่าน่ารักแค่ไหน
โอ้
เออใช่
ต้องเป็นลูกคนศักดิ์ใหญ่ในแผ่นดินแน่เลยผิดกับลูกชาวประมงอย่างพวกเราอย่างแน่นอนเลย
โอ้เหรอ
เออใช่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 
เออใช่ใช่เห็นด้วยแล้วต่อมาล่ะ
เอ เออก็คือต่อมาเขาก็โยนเด็กคนนั้นลงทะเลไป เด็กคนนั้นเงียบเสียงหลังจากตกลงทะเล
โอ้
เด็กคนนั้นก็ยังร้องอีกตั้งสองสามครั้งอ่ะ
อื
น่า
โอ้
ม
สงสาร
ข้าก็เห็นกับตาเลยล่ะ
น่าเห็นใจจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วต่อจากนั้นนะฮะ
เออต่อจากนั้นเหรอเออจากนั้นก็มีปลาฉลามตัวหนึ่งว่ายเข้ามา
มีฉลามด้วยเหรอ
เออใช่
อืม
ข้าเติบโตที่ริมทะเลเนี่ยนะไม่เคยเห็นปลาฉลามตัวโตขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
อื
เหรอ
พอมันว่ายเข้ามามันก็อ้าปาก
ม
อ้า
โอ้
กว้าง
ปากด้วย
เหรอ
กว้างเลยนะแล้วก็งับเด็กคนนั้น
โอ้โห
โอ้
โอ้
งับที
ยน่ากลัว
ยตายแล้ว
เดียวก็ตกไป
โอ้ละเอียด
จริง
อยู่ในท้องมันเลย
นะเนี่ยเล่าละเอียดอืมน่าสงสารเด็กคนนั้นนะ
โอ้น่าสงสารจริงๆเลยเนอะ
จะเห็นกับตาหรือว่าฟังเขาเล่ามาฮะ
ๆเออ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 
อ่ะอ่ะก็เห็นกับตาตัวเองไม่เชื่อท่านถามพวกนี้ดูสินี่ ในเมื่อเห็นกับตาแล้วทำไมเห็นความตาไม่ช่วยฮะอ่ะท่านท่านท่านแม่ทัพบอกว่าเป็นราชโองการของฮ่องเต้บอกว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กปีศาจถ้าใครช่วยไว้ก็ก็จะประหารคนนั้นน่ะข้าก็เลยไม่กล้านะเซ
อืมอืมใช่แล้วใช่แล้วอืมข้าเคยยิน
ไป
ไปไปไป
โอ้ยเกือบไป
ใจอ่อนช่วยนะ
ฮะ
เออไปแล้ว
อ๋อ ที่แท้สองพี่น้องสกุลหวังนั่นเอง พวกท่านมาอยู่ที่จวนมาที่นี่ทำไมกันเหรอฮะ
ท่านอุปราชอยากทานปลาก็เลยสั่งให้เรามาริมทะเลหาปลาตัวโตๆอ่ะท่านไม่ทับเหรอท่านมาที่ทำไมล่ะ
อ๋อข้ามาทำตามราชโองการของฮ่องเต้ตอนนี้จะกลับไปกราบทูล ท่านแม่ทัพขี่ม้าออกมาคนเดียวรับราชโองการมาทำอะไรงั้นเหรอ พวกท่านสองคนไม่รู้เหรอ เมื่อวานฮองเฮาทรงให้กำเนิดเด็กประหลาด ไทเฮาทรงมีรับสั่งให้ฮ่องเต้นำทารกมาโยนลงที่ทะเล
เป็นเด็กประหลาด โยนลงทะเลถ้าไม่ตายแล้วจะทำยังไง
ท่าน <laughs> ทั้งสองวางใจได้เลยนะ พอข้าโยนลงทะเลก็มีฉลามตัวหนึ่งว่ายเข้ามาหา แล้วก็งับทารกลงไปในท้องอ่ะ อ๋อ เด็กคนนี้ก็น่าสงสารนะ เขาไม่ได้ที่ฮองเฮาทรงให้กำเนิดใช่ไหมล่ะ จะแปลกหรือไม่ก็เป็นองค์หญิง ท่านแม่ทัพเหรอ ท่าน มีตำแหน่งเป็นถึงองครักษ์มีหน้าที่ปกป้องราชนิกูล แล้วทำไมถึงโหดพอที่จะฆ่าองค์หญิงสามได้ลงคอล่ะฮะ จะทำยังไงได้ล่ะ ฮ่องเต้ยึดหลักลูกกตัญญูฮ่องเต้เห็นแก่ราษฎร เมื่อไทเฮาเอ่ยพระโอษฐ์ขึ้นให้ราษฎรคลายใจถ้าฮ่องเต้ไม่สนองตอบก็จะทำยังไงได้ล่ะ ข้าเป็นราชองครักษ์ราชโองการฮ่องเต้ก็ต้องทำตาม และอีกอย่างหนึ่งองค์หญิงสามก็เป็นปีศาจ ต้องกำจัดซะ เพื่อปกป้องราชบัลลังก์ ใช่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 ท่านแม่ทัพกลับไปทูลเถอะพวกเราจะไปหาปลาให้ท่านอุปราชหน่อย งั้นขอลาก่อน
ลาก่อน
จ้าย่า ย่า
ท่านอุปราชข้าว่าสีพระพักตร์ฝ่าบาทไม่เหมือนลักษณะข้าองค์หญิงสามเลยนะ
ข้ารู้สึกมีอะไรแปลกๆนะ
องค์หญิงสาม จะต้องฆ่าซะ
ทำไม ถ้ามีความรู้สึกว่าองค์หญิงสามเป็นมารร้ายจริงๆเหรอ
ใช่มารหรือไม่ใครจะไปรู้ ข้ารู้แต่ว่าถ้าหากกำจัดองค์หญิงสามก็เท่ากับว่าทำให้ฝ่าบาททรงว้าวุ่น เมื่อฝ่าบาทว้าวุ่น ก็เป็นเรื่องใหญ่ของท่านอุปราชละ ท่านจะว่ายังไง
อืม อืม
ท่านอุปราช
ท่านอุปราชอืม อืม
เชิญ
เห็นที ลูกข้ายังคงเชื่อฟังข้า เมื่อกำจัดมารร้ายแล้ว เท่ากับราชสกุลเมี่ยวพ้นเพศภัย ทำให้ข้าหายจากโรคหัวใจได้บ้าง
ไทเฮา เท่าที่กระหม่อมพบเห็น สมมติฐานโรคของพระนางยังไม่กำจัดเลย
เฮ้ย จริงสิ ไต้อ๋องยังไม่มีราชบุตร ข้าก็ยังคงไม่สบายใจ
เออไทเฮา ฮองเฮาทรงพระสุติครรภ์มาสามคราแล้วแต่ยังไม่ได้องค์ชาย กระหม่อมคิดว่าไทเฮาน่าจะทรงเลือกนางสนมให้อีกคนนะพะยะค่ะ ดีไหมพะยะค่ะ
เฮ้ย เรื่องนี้ข้าคิดแต่แรกแล้ว แต่ว่าไต้อ๋องน่ะทรงไม่เห็นด้วยฮองเฮาน่ะ ฉลาดเก่งกล้าข้าก็ชอบนางอยู่ เพียงแต่ว่านางทิฐิไปหน่อย
อ๋ออ๋อไทเฮา นางสนมจะต้องเป็นหญิงที่มีชาติตระกูลที่ดี ไทเฮาอาจไม่ทรงทราบก็ได้ บุตรสาวของท่านอุปราชหัวละ เป็นสาวงามที่เพียบพร้อม และก็เป็นแม่บ้านการเรือนด้วยหน้าตาก็เหนือกว่าฮองเฮา ท่านอุปราชก็เป็นขุนนางใหญ่ในรัชสมัยนี้ถ้าหากว่า
พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก สกุลหัว จะมีวาสนาขนาดนั้นเหรอ กระหม่อมขอเพียงแต่ ได้ปกป้องราชวงศ์เมี่ยวจวง จนถึงวาระสุดท้าย มิให้ใครเปลี่ยนราชวงศ์ได้
เฮ้ยสกุลหัวน่ะจงรักภักดี ที่ราชครูฉีพูดมาน่ะก็ถูก เฮ้ยคือว่าต้องคิดหาหนทาง อืมเรื่องเนี้ยนะ ต้องให้ข้าไตร่ตรองดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน นะ
ไทเฮา กระหม่อมคิดว่า บุตรสาวกระหม่อมน่ะด้อยวาสนา
นั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามีวาสนาไหม <laughs>
พะยะค่ะ
ท่านพี่
อืม อืม
คงไม่โทษข้าที่ช่วยเด็กคนนี้เอาไว้
เฮ้ย จะโทษทำไมล่ะ ชีวิตคนทั้งชีวิตนะ เพิ่งให้กำเนิดมา ก็มีคนว่าเป็นมารร้าย ข้าไม่เชื่อหรอก เราจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ เสียเก็จะได้มีน้องสาวไง แบบเนี้ย เขาจะได้มีเพื่อน เราสองคนผัวเมียลูกชายคนลูกสาวคน ถือว่าเราโชคดีแล้วนะนว่าจริงมาก <laughs>
โอ้ท่านตายแล้ว ท่านพี่ อยู่ๆเราอุ้มเด็กคนนี้เพื่อนบ้านจะสงสัยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย สงสัยอะไรกันเจ้าปีหนึ่งกลับมาหนหนึ่ง จะมีลูกอีกคนไม่ได้ยังไงฮะ <laughs>
ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าท่านเป็นคนใจบุญ ไม่อย่างนั้น ข้าไม่กล้าอุ้มเด็กคนนี้มาเลี้ยงหรอก
อีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อเด็กคนนี้ มาอยู่ที่บ้านเรา ก็เป็นลูกของเราแล้วนะ
ไม่ได้แน่ ข้ารับปากฝ่าบาทไว้แล้วต่อไปต้องให้พระองค์ได้อยู่พร้อมหน้ากัน
<laughs> นี่ถึงเวลานั้นเกรงว่าเจ้าจะไม่ยอมคืนแน่ <laughs> เออพูดไปแล้วมีลูกสาวไม่นานก็ต้องออกเรือน เก็บเขาไว้ทั้งชาติไม่ได้หรอก เราเป็นคนจน เขาอยู่กับเรา ทำให้แค่ไปใหญ่
จนข้าไม่กลัว ข้าเพียงแต่รักเขาเท่านั้น
อืม อืม อ๋อ เด็กคนนี้ครบสองวันแล้วยังไม่ได้ทำขวัญเลย
เขาคงจำแม่ไม่ได้แล้ว อาเก๋อ
<laughs> นี่มานี่สิจ้า
เป็นยังไงบ้างลูกฮะ
จำแม่ไม่ได้เหรอ
จำแม่ไม่ได้หรือไงมานี่สิจ๊ะ
ลืมแม่แล้วเหรอเนี่ยฮะ
มาสิ
<laughs>
ท่านแม่ข้าคิดถึงท่านทุกวันเลย
อาเก๋อ
เออ
อาเก๋อ
อืม
คราวนี้ แม่ไม่ไปอีกแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ อาเก๋อโตขนาดนี้แล้วแม่ไม่เคยอยู่กับเจ้าเลย อาเก๋อ แม่ให้กำเนิดน้องสาวอีกคนหนึ่งนะ
จริงเหรอเขาอยู่ไหนอ่ะพาข้าไปดูหน่อยสิ
<laughs> ไปไปไปกัน
แม่ ไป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 ท่านแม่เร็วหน่อย
อืม
ฮะ ท่านแม่รีบออกมาเลยท่านแม่
อ้าวแม่มาแล้วแม่มาแล้วมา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 
อ๋อ น่ารักจังเลยน้อง
นี่ อ่า นี่ ดูน้องสาวเจ้าสิ
น่ารักจังเลย
<laughs> น้องสาวเจ้าน่ารักไหม
เฮ้ย เฮ้ยทำไม
เป็นไงจ๊ะ
ตัวเล็กจังเขาชื่ออะไรครับแม่
เขาชื่อเมี่ยวซ่านจ้ะ
เมี่ยวซ่านเหรออุ้ยน่าดีจังเลยเนาะ
<laughs> ใช่ น่ารักนะลูกนะ น่ารักจริงๆ
น่ารักจังเลย
อ่าข้าต้มข้าวต้มไปแล้วนะ
อ่า
ข้าจะเชือดไก่ให้เจ้าเลี้ยงฉลองเจ้า
อ๋อ
ลูกสาวนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
โอ้โอ้โอ้อย่าร้องนะลูกนะอย่าร้องอย่าร้องลูกโอ้คนดีคนดี
อ่า เอ๊ะ
อย่าร้องนะลูกนะ
จะดูเด็กคนนี้ประหลาดจังเลยนะ
โอ้
อยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาได้ยังไงกันเนี่ย
โอ้อย่าร้องลูกอย่าร้อง
อ๋อ ไม่ฆ่าแล้วไม่ฆ่าแล้ว
พ่อไม่ฆ่าแล้วลูกพ่อไม่ฆ่าแล้วนะจ๊ะ
อ่า นี่จะว่าแปลกไหมพอพูดจะฆ่าไก่ก็ร้องไห้อะฮะ นี่
โอ้ย
โอ้
เด็กคนนี้รู้ดีจริงๆเลยนะคะ
แหม <laughs>
น่ารักจริงๆเลย
อืมใช่ใช่
ฉันจะลองดู
อ่าดี ตั้งใจหน่อยนะ
ฮะ
<laughs>
อ๋อ
อืม
ข้าจะฆ่าไก่
เออเออโอ
โอ้ลูกลูกลูกไม่ร้องนะจ๊ะ
ไม่ฆ่าแล้ว
้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ร้องอีกแล้วเอาละเอาละไม่ฆ่าแล้ว
โอ้คนดีของแม่ไม่ร้องนะ
ข้าจะฆ่าไก่
อ่ะ
โอ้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 ไม่ร้องไม่ร้องไม่ฆ่าแล้วลูกไม่ฆ่าแล้ว
อุ้ยไม่ฆ่าแล้ว ข้าจะฆ่าไก่
เงียบซะ โอ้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 ไม่ได้ฆ่าลูกไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าโอ้พี่เก๋อไม่ฆ่าแล้วนะลูกนะอย่าร้องนะคนดีของแม่อย่าร้องนะ
ลองร้องอีกแล้ว
ข้าไม่ฆ่าก็ได้
จ๊ะ
เอาละเอาละมานี่สิมา
เห็นไหม พี่เก๋อไม่ฆ่าแล้ว
<laughs>
ไม่ฆ่าแล้ว
เอ๊ะ เด็กคนนี้ไม่เหมือนเด็กทั่วไปเลยนะต้องไม่ใช่มารร้ายแน่ พอพูดว่าจะฆ่าสัตว์ก็ร้องไห้ อืม เป็นคนที่มีจิตเมตตาจริงๆ
อาปากหน่อยลูกอาปากหน่อยนะจ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> น่ารักมากลูก อ่ะ อาปากนิดนึง โอ้ คนเก่งเก่งมากจ้ะลูกเก่งมาก <laughs> อืม ยิ้มหน่อยสิลูก น้องสาวดีไหมลูก
ดีครับ
ต่อไปน่ะลูกต้องดีกับน้องมากๆนะปกป้องน้องให้ดี
เออ ข้ากลับมาแล้ว
อ๋อท่านพี่กลับมาแล้วเหรอ
ไปหยิบข้าวสารเข้ามา
ทำไมมีแค่นี้เองพอทานมื้อเดียวเท่านั้นนะ
ทุกคนต่างรัดตัว ยืมมาพอทานวันเดียวก่อน พรุ่งนี้ข้าจะออกไปตัดฟืนเอาไปขายได้เงินมาจะได้ไปซื้อข้าวสารตอนนี้ก็สิ้นเรื่องนะ
ดูเด็กคนนี้สิ ยิ้มใหญ่เลยยิ้มอย่างร่าเริงซะด้วยสิ
อ่าเนี่ย ไม่ต้องพูดเลยเมียซ่านดีกับพ่อสักอย่างใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
น้องดี
จ้าจ้าจ้าดีลูกดี
จ้าดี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 
เออเออ
ดีจ้าดี
ดีดี
น้องดีฮะ
จ้าลูกก็เป็นเด็กดีเหมือนกัน
เนี่ย
อ่า
นะ
อ่า เอาข้าจะไปตัดฟืนก่อนนะ วันนี้ได้ทานข้าวต้มกันนะดีไหม
ไอ้ดีค่ะได้กินข้าวต้มแล้ว
อ่า
ดีจังเลย
ช้าๆนะลูก
อ่าช้าๆนะ อ่าเข้าไปตัดฟืนนะจะได้ทานข้าวต้มกัน ฮะ
เฮ้ยข้ากลัว
เออ เออท่านคือ
ข้ามาไกล ข้าขอกินอาหารหน่อยเถอะ ข้าหิวจะจะตาย